ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม โดยโค้ชเทฟบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีตั้งเป้าเซ็นบิ๊กเนมสองคนในช่วงซัมเมอร์นี้นะ โดยแมนยูตั้งเป้าที่จะเซ็นสัญญาผู้เล่นระดับบิ๊กเนมอย่างน้อยสองคนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อสานต่อโมเมนตัมภายใต้การคุมทัพของอีริกเทนฮากต่อไป โดยตำแหน่งกองหน้าและก็การเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางเป็นสิ่งที่สำคัญลำดับแรกของแมนยูในตลาดซื้อขายรอบถัดไป โดยอาจต้องการเซนเตอร์แบ็กด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ หากทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมยอมจะย้ายออกไปในครั้งนี้ โดยผีแดงยุติเวลาที่น่าผิดหวังจากถ้วยรางวัล หก ปี โดยการเอาชนะนิวคาสเซิลไป สองต่อศูนย์ เพื่อคว้าแชมป์คาราบาวคัพที่เวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และทีมของเทนฮากเองก็ยังคงอยู่ในการแข่งขันของพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และก็ยูโรปาลีกในรายการนี้ โดยตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเปิดเผยเลยนะว่าแผนการกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนยูสนใจวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีและก็แฮร์รี่เคนของสเปอร์ ขณะที่เทนฮากก็ชื่นชมกอนซาโร บรามอส ดาวยิงเบนฟิก้าเพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากนี้กุนซือชาวดัชเองยังเชื่อเลยนะว่าโมฮัมเหม็ด คูดุชที่เล่นให้กับทางอาแจ็คเนี่ยทีมเก่าของเขาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเกมพรีเมียร์ลีกได้เช่นเดียวกันในครั้งนี้ ส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์เทนฮากอาจจะกลับไปล่าตัวแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาอีกครั้งหลังจากเคยผิดหวังมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ก่อน โดยมีการรายงานข่าวนะว่าผู้จัดการทีมปีศาจแดงจะสนับสนุนการล่าตัวสตาร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็ทีมชาติอังกฤษอย่างจูดเบลลิงแฮมที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลเพิ่มเติมอีกด้วย อย่างไรก็ตามการซื้อผู้เล่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นั้นก็ต้องมีการขายออกไปเช่นเดียวกันเพื่อจะให้เป็นไปตามกฎการควบคุมทางการเงินของยูฟ่าและในบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในข่ายจะถูกขายได้แก่ไมค์ไกวร์ อเล็กซ์ เอเรชที่ตอนนี้ถูกปล่อยไปให้กับทางเซบีย่ายืมตัวและก็อองโตนี่บาซิยานกองหน้าที่มักจะมีอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอดเวลาในครั้งนี้อาจผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและแมนยูจะได้ใครมาบ้างไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเรามาดูข่าวจอมากันครับผีเซ็นหอกวัยสิบหกปีจากคาร์ดิฟแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยแมนยูจัดการสัญญาในการคว้าตัวการาบิเอโรยเบรียงเครีกองหน้าดาวรุ่งชาวเวลมาจากทางคาร์ดิฟซิตี้ก่อนที่เขาจะสามารถเซ็นสัญญาระดับอาชีพได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ นักเตะวัยสิบหกปีรายนี้ย้ายจากทางคาร์ดิฟมายังทางแมนยูหลังจากที่เขารับตัวการตรวจร่างกายเมื่อช่วงเดือนที่แล้วโดยการอนุญาตย้ายทีมจากฟีฟ่าและก็เอกสารที่ต้องสัญญาเพื่อให้การย้ายทีมเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบทำให้การย้ายทีมในครั้งนี้ล่าช้าไปบ้างนะแม้ว่าจะยังไม่เคยลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยแต่ทางเบียนโคเนลี่นั้นก็ถูกหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกจับตามองแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะย้ายไปยังแมนยูในครั้งนี้ ซึ่งนางเบโคเนลลี่เนี่ยเกิดในปี สองพันหก โดยเป็นกองหน้าตัวกลาง ขณะที่เขายังมีสิทธิ์ที่จะเล่นให้กับทางทั้งเวลส์ อังกฤษ หรืออิตาลี เขาเซ็นสัญญาให้กับข้อตกลงของดาวรุ่ง ก่อนที่จะเซ็นสัญญาระดับอาชีพในช่วงเดือนกันยายนปลายปีนี้ เมื่อเขาอายุครบ สิบเจ็ด ปี หลังจากลงเล่นกับทางคาร์ดิฟซิตี้ชุด ยู สิบแปด ปี ในศึก เอฟ เอ ยูธคัพในช่วงฤดูกาลนี้ และขึ้นไปซ้อมกับทีมระดับ ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เบียงเครีก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นอายุน้อยที่ถูกจับตามองมากที่สุดในอังกฤษในช่วงปีที่ผ่านมานี้เองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันได้มาแล้วนะฮะแมนยูต้องรอดูกันต่อไปว่าจะใช้งานเขาอย่างไรดี เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ผีเปิดศึกปืนแย่งกองกลางดาวรุ่งเชลต้าปิโก โดยแมนยูและก็อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะเปิดศึกนอกสนามนะฮะแย่งชิงตัวกาบรีเวกากองกลางตัวรุกอนาคตไกลของเชลต้าปิโกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเบก้าในวัย ยี่สิบ ปีก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้ หลังจากฉายแววให้กับทางทีมสำรองของสโมสรอย่างเชลต้าเปโกอย่างต่อเนื่อง ดาวเตะทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ประเดิมทีมชุดใหญ่เชลต้าในปี สองพันยี่สิบ แต่ก็กำลังสนุกกับฟอร์มอันยอดเยี่ยม โดยทำไปแล้วทั้งหมด แปด ประตู กับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นัด ซึ่งเบก้านี้พัฒนาอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับทางเชลต้า ควบคู่ไปกับทางยาโกอัสปาส อดีตกองหน้าลิเวอร์พูล ทั้งแมนยูและก็เดอะกันเนอร์ คาดการณ์กันว่าจะเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกให้กับทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางเอริกเทนฮากที่พยายามจะดึงนักเตะดาวรุ่งมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ในขณะที่เขาเองนั้นก็ยังคงสร้างอนาคตที่สดใสกับสโมสรด้วยเลยนะฮะ ด้วยการคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดทางสื่อสเปนอย่างทางอาร์สเปิดเผยนะว่าทั้งสองสโมสรได้แสดงความสนใจเบก้าและที่ลือเจ้าเดิมก็ยังเผยอีกนะว่าสโมสรลาลิก้าหวังว่าจะฟันค่าตัวระดับสถิติสโมสรสำหรับการขายกองกลางตัวรุกรายนี้เลยทีเดียว การขายด้วยค่าตัวสถิติในปัจจุบันคือการย้ายของสตานิราฟ โรวากาไปยังนาโปลีในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ ขณะที่พวกเขาทำเงินได้ถึง สิบหก ล้านปอนด์ในการขายโนริโต้ไปให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบหก ซึ่งเบก้านั้นได้รับการคาดหมายนะว่าจะได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ครั้งแรกในช่วงเบรกรอบถัดไปในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องลองดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้แย่งกันมันอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ จะชนะใสๆไหม สามสถิติบ่งชี้แมนยูดีกว่าเวสต์แฮม เผยตัวเจ็บของแต่ละทีม เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมในครั้งนี้ โดยจะชนะใสๆหรือไม่ สองสามสถิติบ่งชี้แมนยูเหนือกว่าเวสต์แฮมก่อนจะเจอเผยตัวจริงเจ็บและของแต่ละทีมในศึก เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมโดยความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทางปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์มีคิวนำทัพเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมที่เดวิดมอยเทรนเนอร์ชาวสกอตแลนด์กุมบังเหียนในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือรอบ ห้า ในค่ำคืนวันที่ หนึ่ง มีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยโดยก่อนเกมดังกล่าวนี้ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์มีสองสถิติที่เหนือกว่าโดยอย่างแรกก็คือพวกเขามีสถิติในการยิงประตูใส่เวสต์แฮมโดยค่าเฉลี่ยมากกว่า สองจุดห้า ประตูในเกมเหย้าที่เป็นการเปิดบ้านพบกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดตลอด หก นัดหลังสุดที่ผ่านมาส่วนด้านสถิติที่สองคือไม่แพ้ถึง สิบเก้า จากทั้งหมด ยี่สิบ นัดหลังสุดที่เปิดบ้านรับมือกับทางคู่แข่งทีมนี้และก็อีกสถิติก็คือเดวิดมอยคุมทีมแพ้คู่แข่งทีมนี้ สอง จากทั้งหมด สาม ครั้งหลังสุดในครั้งนี้ ขณะที่ทางตัวเจ็บของเจ้าถิ่นจะไม่มีดอนนี่ฟันเดอร์บีกที่มีปิดเทอมยาวไปแล้วขณะที่คริสเตียนอีริกเซนต้องใช้เวลาอีกประมาณราวหนึ่งเดือนกว่าจะกลับคืนสู่ทีมส่วนทางอองโตนี่มาสยานยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตพร้อมลงสนามช่วยทีมหรือไม่ส่วนทีมเยือนจะไม่มีแม็กเวลคาเนชแดนนี่อิงขณะที่เคิร์ซูมาวลาดิเมียร์ดูฟาวและก็ลูคัสฟาเบสกี้ต้องลุ้นว่าจะมีโอกาสกลับมาช่วยทีมในเกมนี้ได้หรือไม่นะ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าสถิติแมนยูนั้นดีกว่านะฮะแต่สุดท้ายแล้วต้องไปวัดกันที่เกมในค่ำคืนช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปให้กำลังใจพวกเขากันครับช่วงนี้ดึกทุกวันเลย เรามาดูข่าวจอมากันนะครับ แมนยูขาดมาสยานพร้อมจะลุ้นสองแข้งรับมือกับทางเวสต์แฮมศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ห้านะ โดยเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมแมนยูเปิดเผยนะว่าเขาเนี่ยจะไม่มีอองโตนี่มาสยานที่ยังคงต้องเรียกความฟิตและต้องลุ้นกันนักว่านักเตะตัวหลักอีกสองรายในวันพรุ่งนี้ในการรับมือกับทางการเยือนกับทางเวสต์แฮมในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ห้าตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวหลังจากที่เพิ่งพาทีมปีศาจแดงเป็นแชมป์คาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากุนซือชาวดัชเองยังมีโปรแกรมพาทีมลงเล่นในฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการนั่นคือ เอฟ เอ คัพรอบห้าซึ่งจะต้องเจอกับทางเดอะแฮมเมอร์ที่เพิ่งถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนสำหรับความพร้อมในเกมนี้เชนฮากได้ออกมาเปิดเผยกับทางสื่อในการแถลงข่าวนะว่าเขาจะยังไม่สามารถใช้งานมัสยานได้เลยนะและต้องรุ้นนักเตะอีกสองรายว่าจะฟิตทันเกมวันพรุ่งนี้หรือไม่โดยอองโตนี่มัสยานยังไม่สามารถลงสนามได้ส่วนลุคชอและก็เฟร็ดยังคงเป็นคำถามในเกมวันพรุ่งนี้นายใหญ่จะแดนกังหันลมได้กล่าวสั้นๆกับทางผู้สื่อข่าว สำหรับทางกองหน้าชาวฝรั่งเศสนั้นหายหน้าไปจากทีมถึง ยี่สิบแปด เกมจากทั้งหมด สี่สิบ นัดในช่วงซีซั่นนี้โดยเจ้าตัวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บที่สะโพกและก็ลงเล่นครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยล่าสุดนั้นเพิ่งจะกลับมาลงซ้อมแบบส่วนตัวกับทางเทรนเนอร์ได้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของมาร์ซิยานยังไงก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ